มาคำมาคุ้นมาตุ่มมาหุ่มทุกวงระเบียบสมจิต ลุงอีสาน เพราะว่าอย่างผมไป ดีมากดีนี่อย่างคือเบากันตรงๆบ่มีทัศนคติไหมคือผมสิโทรหาอยู่โทรหาทุกคนล่ะ ปีนี้ผมว่างเพราะว่าบ่ได้รับคอนเสิร์ตกับแอน บ่ได้รับคอนเสิร์ตกับสอก็สิไปเฉพาะบางงานก็สิให้มันดี อยากให้ขึ้นบ้างสินะเพราะว่าไอ้ไปไอ้ก็ไปหาข้อมจะเลื่อนมาให้พวกเฮาเด้จังไปไล่การไปหยังสิทั้งทั้งที่มันมันกับเมื่อยมันกับหลายๆอย่างแต่กับไปเพราะอย่างอยากหาเคสงานที่มันเต็มเดือนบางมือบ่แม่นว่า คือบางมือผมหาใส่ไง หาใส่เพื่อให้พวกเขามีงาน มันบ่แม่นเฮาล่ำดีตนต่อพระต่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ต่อเจ้าภาพหรือต่อนักการเมืองมันจะได้งานมากเด้ หมอลำมันบ่อืดแต่หมอลำสิมีงานหน่อยงานหลายมันบ่แม่นแค่ลำดีอย่างเดียวผมก็จังไปบอกว่า ว่าอะไรเดียว หมอลำบ่ได้มีวงเดียวเด้อ เศร้าคิดแล้วก็เศร้าเว้าความนี่ อยู่กันแบบตรงๆนี่อยากกินเหล้าจังซี่เอาก็เบิ่งให้บ่บ่เห็นเลยบ่บ่เบิ่ง แต่กินกินจนเป็นเรื่องเป็นเล่ากันก็มีเป็นเรื่องเป็นเล่ามากสุดท้ายก็มา มาลงแบบนี้คือเราทั้งทั้งที่ ตอนปิดวง เบิกนั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ยกไว้ แต่พ่อเห็นเจ้ามาเบิกตอนสิปิดวงมันเห็นให้อายคิด คิดแบบไหนคิดข้อที่หนึ่งคือเองว่า เขาไม่ยืนน้ำเฮาหรอกเขาบ่พ่อจริงเขาจังเบิกข้อที่สองคือ เขา จัดการเจ้าของบ่ได้บ่ คันข้อที่หนึ่งวิธีแก้คือให้ไปอยู่หม่องอื่นเพราะว่าอ้ายให้ได้ซ้ำนี้ คันสิคันสิมาโทษมามาอยู่น้ำอ้ายหรอกบ่พ่ออยู่พ่อกินเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนอาชีพ บ่แม่นไปอยู่หม่องอื่นนี่หม่องว่าอ้ายให้โตบ่คุ้มค่า คันอ้ายให้โตบ่คุ้มค่าคืออ้ายให้ได้ซ้ำนี้นี่เพราะว่าของเฮามันมันส่วนหลาย โตต้องเปลี่ยนอาชีพ แล้วก็ไปวงอื่นมาเฮามีรายรับเท่าไหร่ เฮาต้องใส่ใจเท่าไหร่บางคนปั่นบัคคาร่า ใส่ไปเล่นการพนันละแต่ว่าเว้นกรรมมาตกอยู่กับหัวหน้าก็มีมาเบิกแทนหัวหน้าไว้เบิกเครียด อันนี้ผมบ่เคยสนับสนุน พ่อสุดท้ายแล้วสิตายมากเอ้ยอันพอป่วยไหมครับก็สั่นเอาไปเอามาพอเลยตายอีหลีบักอันหนึ่งกรุงเทพดอก ถึงเมื่อยถึงบ่มีหม่องนอนถึงบ่คุ้ม มาล่าหัวหน้ามาล่าป่วยรถผ้าลมยี่หลีเลยมันป่วยยี่หลีบาดแขวหัก อันนี้คือนี่ละเฮาอย่าเว้าไปอย่าเฮ็ดไปในสิ่งที่มันดีเขาก็ได้เว้ากันตั้งแต่มือบ่ายคู่แล้วบัดนี้มาตัวหัวหน้ามาล่าป่วย สามสี่มือมูมาบอกว่าอีนี่แขวหักคนนางว่า แขวหักมันเป็นอย่างไรจังแขวหักอันมันบ่มาล่ำกรุงเทพน้ำมูเฮาอย่าอย่าเฮ็ดแนวใดที่มันบ่ดีแล้วผมก็บอกตลอดแม่นบ่บ่ว่าสิเป็นหมอลำหรือเป็นหางเครื่องก็ตามโดยเฉพาะหางเครื่องเนี่ย
เสียงมันออก
มันมีเวลาของมัน อายุสี่สิบ
กลุ่มปิด
ฮะ
กลุ่มปิดร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับกดกดกับกดตัวนี้นะครับ
ยี่สิบสามถึงอายุสี่สิบปีหนูหาเอาให้เต็มที่เลย
ที่อยู่ด้านซ้ายมือ
นี่อย่างพ่อเฮ็ดเป็นแต่ใดเงินที่มันบ่เป็นการเอาเปรียบคนอื่นนี่ให้หนูเฮ็ดเพราะอายุสี่สิบปี
ซ้ายมือเนี่ยนะครับ